สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมฟอร์ดณพัฒน์ Channel ฟอร์ด Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับวันนี้ผมมารีวิวรถ XLT เกียร์ออโต้นะครับด้านหลังผมเลยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมไปเลยครับอยู่ในส่วนด้านหน้าตัวรถของ XLT สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับในส่วนของตัวเรื่องราคานะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสอง ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าและบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับผมสีนะครับมีให้ท่านผู้ชมเลือกนะครับทั้งหมดหกสีเลยนะครับสีที่เห็นเลยเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนที่สีที่ไม่ได้เอามาโชว์จะเป็นสีขาวสีดำสีเทาดำสีแดงนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับผมถูกโฉลกสีไหนก็เลือกสีนั้นเลยนะครับผมเรามาดูในส่วนของการตกแต่งนะครับในส่วนของด้านหน้ารถนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมไปกันเลยนะครับในส่วนแรกเลยนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับพอๆเท่ากับฝากระโปรงเลยทำให้รถดูมีมิติใหญ่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับทำเป็นสี two-tone นะครับสีน้ำเงินตัดกับสีดำด้านนะครับพร้อมโลโก้ แรดนะครับหรือ Rhino นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับมีให้เลือกอยู่ทั้งหมดสามแบบเลย Rhino นะครับแรดม้ามาสแตงหรือว่าจะเป็นกระทิงนะครับมีให้เลือกเยอะมากนะครับผมในส่วนของในส่วนถัดไปเลยนะครับในส่วนของชุดกันชนหน้านะครับหรือว่าชุดกระจังหน้านะครับในส่วนของชุดกันชนหน้านะครับเป็นชุดกันชนหน้าของ F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับก็ในส่วนนี้นะครับจะมีในส่วนประกอบของตัวกระจังหน้านะครับที่เป็นสไตล์แบบสี่เหลี่ยมแบบคางหมูนะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับคันนี้นะครับเลือกเป็นม้ามัสแตงนะครับเป็นสีโครเมียมเลยนะครับทำให้ดูรถดูมีความหรูหราและพรีเมียมมากเลยนะครับในส่วนของไฟจิ๋วนะครับจะมีทั้งหมดสามจุดนะครับเป็นไฟสีเหลืองอำพันนะครับเราสามารถเลือกสีได้เป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นสีเหลืองอำพันนะครับผม ในส่วนของด้านถัดไปเลยนะครับก็เป็นในส่วนของตัวไฟตัว C นะครับไฟตัว C จะอยู่ในชุดของตัวชุด F หนึ่งห้าศูนย์ อยู่แล้วนะครับผมจะเป็น C ขนาดใหญ่เลยนะครับก็ทำให้มีความคมชัดนะครับเป็นไฟ daytime ในเวลากลางวันด้วยด้านล่างเลยครับที่ท่านผู้ชมเห็นเลยจะเป็นในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะครับที่ทำเป็นสี two-tone นะครับทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับลูกค้าสามารถ request ได้นะครับว่าทำเป็นสีต่างๆที่ลูกค้าชอบเลยนะครับก็ในส่วนชุดไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกเดิมนะครับที่ติดตั้งกับตัวรถ XLT อยู่แล้วนะครับก็ย้ายมานะให้เข้าอยู่ในชุดตัว F หนึ่งห้าศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟนะครับเป็นไฟ Mustang นะครับไฟหน้าเดิมของ XLT นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้เราได้ทำการอัปเกรดนะครับให้เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะครับก็ในส่วนของชุดโคมไฟนะครับก็ได้ทำการอัปเกรดในส่วนของคีบนะครับ Mustang นะครับเป็นสามคีบนะครับแล้วก็สเต็ปตัวไฟบาร์นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นทั้งไฟเลี้ยวด้วยนะครับเป็นไฟ daytime ด้วยนะครับในส่วนของไฟลูกแก้วนะครับหรือไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนนะครับให้เป็นสี น้ำเงินนะครับหรือ Blue Eye นะครับเรามีให้เลือกอีกสองสีนะครับเป็นสีแดงหรือว่าสีเขียวนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับในส่วนนี้แล้วก็ในส่วนของตัววงแหวนนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับเป็นวงรีหรือวงกลมนะครับตรงนี้เลือกเป็นวงรีนะครับผมก็ทำให้รถดูมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างตัวรถว่ามีการแต่งอะไรบ้างเรามาอยู่ในส่วนด้านข้างตัวรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับที่มาพร้อมกับตัวชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับเลือกแบบไม่มีหมุดนะครับในส่วนของตัวแม็กและยางนะครับส่วนของซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับแม็กจะเป็นของ Extreme นะครับผมในส่วนนี้เป็นแม็กสิบหก เช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวบนหลังคานะครับว่ามีการติดตั้งอะไรบ้างนะครับผมในส่วนถัดไปเลย บนหลังคานะครับติดตั้งเป็นราวหลังคาแบบดำด้านนะครับตรงนี้เราให้เลือกนะครับเป็นสีดำด้านหรือสีบรอนซ์เงินนะครับคันนี้ติดเป็นสีดำด้านมานะครับเป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับอันนี้ติดแบบสวยงามไว้นะครับในส่วนของตัวกันสาดนะครับก็ติดตั้งแบบสี่ประตูให้เลยนะครับในส่วนของฟิล์มนะครับเราติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้เลยนะครับรับประกันสิบปีเลยนะครับผมส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับรอยการขีดข่วนให้นะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับคันนี้ก็เลือกสติกเกอร์นะครับเป็นลาย Ranger นะครับคาดกลางเลยนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ Wildtrak นะครับผมเดี๋ยวในส่วนของด้านท้ายรถเดี๋ยวไปดูกันว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างครับเรามาอยู่ในส่วนด้านท้ายรถนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ครอบฝาถังน้ำมันนะครับติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับกันรอยการกระแทกได้ด้วยนะครับในส่วนของ roll bar เป็น roll bar แขนยาวนะครับเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับที่ติดตั้งเกือบจะทุกคันเลยในส่วนฟังก์ชันตรงนี้นะครับไว้ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัว rack หลังคานะครับหรือตะแกรงหลังคานะครับเพื่อบรรทุกสัมภาระในอนาคตลูกค้าสามารถเลือกทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมส่วนด้านท้ายตัวรถเลยก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ตัว C นะครับโคมจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ทำให้รถดูมีความเป็นสปอร์ตนะครับและดุดันด้วยนะครับแล้วก็ไฟด้านในจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับที่มีความคมชัดนะครับเวลากลางคืนก็ทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเลยนะครับฝากระบะท้ายนะครับก็จะติดตั้งสติกเกอร์เช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับตัวท้ายดาบนะครับที่เป็นตัวเบ้ารองมือจับด้วยนะครับกันรอยการกระแทกแล้วก็ความสวยงามด้วยนะครับผมในส่วนของตัวกันชนเหล็กนะครับกันชนเหล็กก็เข้าชุดกับตัว roll bar เหล็ก Outlander เลยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเป็นของ Outlander นะครับแล้วก็ย้ายเซ็นเซอร์เดิมของตัว XLT นะครับมาใส่อยู่ในชุดกันชนเหล็กเช่นเดียวกันนะครับแล้วในส่วนของตัว ห่วงลากจูงนะครับหรือว่าห่วงโอเมก้านะครับติดตั้งเป็นสีแดงนะครับไว้ลากจูงได้จริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างป้ายนะครับก็ในส่วนของตัว กระบะท้ายนะครับได้ทำการอัปเกรดนะครับสองอย่างเลยนะครับที่ XLT เดิมไม่มีนะครับในส่วนอย่างแรกก็จะเป็นตัวโช้คนะครับ โช้คฝาท้ายนะครับแล้วก็ Easy Lift ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นแบบไหน ในส่วนของโช้คฝาท้ายนะครับเปิดมานะครับมันก็ผ่อนแรงนะครับทำให้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นปูกระบะก็เป็นพื้นปูกระบะของ Ford นะครับแล้วก็การลุยน้ำก็ลุยน้ำได้ถึง แปดสิบเซนติเมตรนะครับการบรรทุกบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบนะครับ Easy Lift ยังไงนะครับ ก่อนปิดนะครับจริงๆกระบะเดิมมันจะฝาท้ายจะหนักนะครับอันนี้เราก็ใช้นิ้วเดียวครับ Easy List ครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของในรถว่ามีการตกแต่งติดตั้งอะไรบ้างไปเลยครับ ในส่วนของตัวรถ XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็น รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มาเริ่มในส่วนของตัวเบาะเลยนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ ในส่วนนี้นะครับ การควบคุมทำงานนะครับ ก็จะควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของปุ่มการทำงานนะครับ ด้านซ้ายควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอ ด้านขวาเกี่ยวกับเรือนไมล์นะครับ ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเขาเรียกว่าช่องไฟ สิบสอง โวลต์อีก หนึ่ง ช่องนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ลำโพงมีทั้งหมด หก จุดนะครับของตัว XLT นะครับ ก็ในส่วนของกุญแจนะครับ ก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับสองดอกเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบเพิ่มเติมก็เป็นระบบ cruise control นะครับที่รถค่ายอื่นไม่มีแน่นอนนะครับ รถกระบะที่ไหนมี cruise control ด้วยล็อกความเร็วในเวลาขับทางไกลให้เรามีความสะดวกสบายนะครับ มากยิ่งขึ้นเลยนะครับผม ครับผมจบการรีวิวนะครับในรถรุ่น XLT เกียร์ออโต้นะครับที่แต่งหน้าเป็น F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับเป็นสีน้ำเงินสวยๆ แบบสปอร์ต ลุยแบบออฟโรดเลยนะครับ ก็หวังว่านะครับท่านผู้ชมที่ชมในช่อง YouTube นะครับจะชอบในการตกแต่งแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรปรึกษาผมเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับ ในส่วนของช่องทาง เพจ Facebook นะครับ Ford ป้ายแดงโปรแรง by เอ็น เค นะครับ ส่วนช่องทาง YouTube fordณพัฒน์ Channel ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม fordณพัฒน์ Channel Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าคลิปหน้าผมมารีวิวรถรุ่นไหนอีก ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ